สวัสดีวันเสาร์นะคะทุกคน วันนี้พิงค์จะพาทุกคนมาทำความสะอาดมุมโต๊ะทำงานกันค่ะโต๊ะทำงานของพิงค์จะเป็นพรมนะคะ
เนื่องจาก
เวลาทำความสะอาดด้วยไม้กวาดเนี่ยก็จะยากนิดนึงค่ะ เราก็เลยจะต้องใช้เครื่องดูดฝุ่นนะคะ
ซึ่งเครื่องดูดฝุ่นที่พิงใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นของ deerma รุ่น ดี เอ็กซ์ เจ็ดร้อยค่ะ
ตัวเครื่องภายนอกของเขาจะเป็นสีขาวมินิมอลนะคะ ส่วนสายของเขาก็จะยาวถึง สี่ เมตรเลยค่ะ หมดปัญหาที่ต้องคอยเสียบปลั๊กบ่อยๆก็จะเป็นบริเวณรอบๆของโต๊ะทำงานพิงนะคะ
อันนี้
ปัจจุบันก็คืออาศัยอยู่คอนโดค่ะ พื้นที่โต๊ะทำงานเนี่ยก็จะมีขนาดที่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่มากนะคะเครื่องดูดฝุ่นอันนี้ก็คือตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่อยู่คอนโดหอพักหรือว่าอพาร์ตเมนต์ค่ะเพราะว่าตัวเครื่องของเขามีขนาดเล็กกระทัดรัดช่วยประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บได้เป็นอย่างดีเลยค่ะสำหรับวิธีการใช้งานก็สะดวกมากๆเลยค่ะ
ซึ่ง เพราะ ค่ะ
แค่เสียบปลั๊กแล้วก็กดปุ่มเลื่อนด้านบนนะคะ เครื่องดูดฝุ่นก็ทำงานแล้วค่ะเครื่องก็จะออกแบบมาให้จับถนัดมือและมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาค่ะมาลองฟังเสียงของตัวเครื่องดูนะคะ
ตัว เดี๋ยว
เสียงของตัวเครื่องก็ไม่ได้ดังเกินไปนะคะ อยู่ในระดับปกติค่ะวันนี้เราจะมาเริ่มทำความสะอาดที่พื้นก่อนเลยนะคะ
เดี๋ยว
พรมอันนี้จะเป็นพรมไมเมนะคะ ทุกคน แล้วก็คือตอนนี้สกปรกมากๆเลยค่ะขอสารภาพตรงนี้เลยนะคะ
ก็
ว่าตั้งแต่ได้พรมมายังไม่เคยเอาน้องไปซักเลยค่ะ มีแต่ใช้เครื่องดูดฝุ่นตลอดเลยก็จะมาใช้เครื่องดูดฝุ่นของ
พิง
deerma ในการดูดพรมไมเมนะคะ เท่าที่ทุกคนสังเกตด้วยตาเปล่าก็คือพรมสะอาดขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วเหมือนซักใหม่เลยไม่รู้ว่าเป็นที่เครื่องดูดฝุ่นหรือเปล่านะคะ
ไม่
เวลาที่ดูดเสร็จอะค่ะจะรู้สึกว่าพรมนุ่มขึ้นมากๆเลยค่ะตอนนี้ก็ทำความสะอาดพรมเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอน
แต่ว่าเรายังดูดฝุ่นไม่เสร็จค่ะ เรายังต้องมีทำความสะอาดด้านล่างพรมแล้วก็ภายในอีกค่ะและวันนี้แหละค่ะ
และ
ความลับของพิงค์กำลังจะเปิดเผย ใครที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้นะคะ เดี๋ยวพิงค์จะเปิดให้ดูภายในที่ซ่อนอยู่ข้างหลังค่ะพอเปิดม่านออกมาก็คือตะลึงเลยใช่ไหมคะรกไม่ไหว
ค่ะ
อันนี้ก็คือไม่เคยเปิดในคลิปไหนมาก่อนเลยนะคะ เปิดให้ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยค่ะทำความสะอาดเสร็จก็ขอปิดม่านเลยแล้วกันนะคะ
พอ
เพราะว่าตอนนี้คืออายไม่ไหวค่ะ มันรกมากจริงๆตอนนี้พิงก็ดูดฝุ่นเรียบร้อยทุกซอกทุกมุมแล้วนะคะ
ตอน
เราก็จะเก็บโต๊ะเข้าสู่สภาพเดิมของเราค่ะนี้รู้สึกชอบพรมไมเมมากๆเลยค่ะ
ตอน
ทุกคนหลังจากที่ดูดฝุ่นไปแล้วน้องนุ่มเหมือนซื้อมาใหม่เลยค่ะตอนนี้พิงก็ทำความสะอาดโต๊ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตอน
เหมือนได้โต๊ะใหม่เลยและนี่ก็คือฝุ่นที่อยู่ใต้โต๊ะทำงานของเรานะคะ
และ
เยอะมากๆพอเห็นฝุ่นเยอะๆแบบนี้แล้วรู้สึกคันจมูกมากๆเลยค่ะ
พอ
โชคดีมากๆที่วันนี้ได้เครื่องดูดฝุ่นของ deerma ตอนนี้พิงก็ทำความสะอาดโต๊ะทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอน
รู้สึกว่าโต๊ะน่านั่งมากๆเลยค่ะเครื่องดูดฝุ่นของ
พิกัด
deerma อยู่ที่ตะกร้าซ้ายมือนะคะ หรือว่ากดที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์เลยค่ะ